สวัสดี 5/2 5/3 นะครับ วันนี้เป็นเรื่องของ เสียงดังเสียงค่อยขึ้นอยู่กับอะไรในตอนที่ 2 นะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นป.5 นะครับ ทวนความรู้เดิมเช่นเดิมนะครับ มาถึงทวนความรู้เดิมก่อนเนาะ เสียงสูงเสียงต่ำ กับเสียงดังเสียงค่อยนี่คือคนละคำกันนะครับเสียงสูงเสียงต่ำดูจากความถี่นะเขย่าเยอะๆเนี่ยความถี่นะถ้ามีความถี่เยอะๆจะเป็นเสียงสูง ถ้าเคลื่อนที่ช้าๆก็จะเป็นเสียงต่ำนะครับมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์เนาะ H กับ Z นะครับพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเสียงดังเสียงค่อยนะครับซึ่งเราจะเรียนในบทนี้เนาะในเนื้อหานี้นะครับในวันนี้แล้วก็เรียนมาจากคลิปที่แล้วแล้วบางส่วนครับเสียงดังเสียงค่อยเนี่ยเป็นพลังงานนะครับซึ่งหน่วยของมันเป็นเดซิเบลนะครับตัวย่อคือตัว D เล็กกับตัว B ใหญ่นะครับสองคำนี้คือคนละคำกันอย่าจำเอามาปนกันนะครับ อยากได้เสียงดังเสียงค่อยทำยังไงนะครับอยากได้เสียงดังมากๆแน่นอนก็ต้องใช้พลังงานมากถ้าอยากได้เสียงค่อยก็คือใช้พลังงานน้อยนะครับตัวอย่างที่เขาให้มาก็คือลูกแซกเนาะ อยากได้ยินเสียงลูกแซกดังๆทำยังไงก็เขย่าแรงๆเลยให้พลังงานมันไปมากๆนะครับแต่ถ้าอยากได้ยินเสียงค่อยๆก็เขย่าน้อยๆเหมือนกันนะครับเส้นเสียงของเราเนาะถ้าเราพูดเบาๆเนาะลองจับดูเส้นเสียงของเราก็จะสั่นไม่มากนะครับแต่ถ้าเราพูดดังๆตะโกนออกมาเลยอย่างเงี้ยลองจับเส้นเสียงของตัวเองดูนะครับ เส้นเสียงเนี่ยมันก็จะเกิดการสั่นมากพลังงานมันก็จะมากตามนะครับจึงเกิดเสียงดังนะครับ เสียงดังพลังงานมากเสียงค่อยพลังงานน้อยนะครับ สำหรับภาระงานวันนี้เนาะมีแผ่นเดียวง่ายๆเลยนะครับวันนี้งานไม่เยอะนะครับดูตรงหัวมุมนะครับครูเขียนวันที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว <coughs> ขออภัยนะครับวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะครับ1แผ่นบันทึกการทดลองเนาะเป็นเรื่องของเสียงนะครับ เสียงดังเสียงค่อย ไปเอาข้อมูลไหนมาตอบแน่นอนเรียนจาก YouTube เหมือนเดิมนะครับในคลิปของสสวทนะครับ เอาตรงนี้เสียงดังเสียงค่อยขึ้นอยู่กับอะไรตอนที่2ไปพิมพ์ในช่องค้นหาก็จะเจอนะครับแต่ง่ายกว่านั้นเช็คเช่นเดิม เลื่อนลงไปใต้คลิปนี้นะครับครูใส่ลิงก์เนื้อหาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนเลื่อนลงไปปุ๊บคลิกเข้าไปก็จะเจอลิงก์เนื้อหาไปเรียนนะครับก็จะตอบคำถามในใบงานได้ทั้งหมด แต่ถ้าง่ายกว่านั้นเนาะสำหรับใครที่เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับก็ไปกดที่สามเหลี่ยมให้หน่อยนะครับจะเจอ link เรียนปรากฏข้างล่างนะครับใครเป็นคอมพิวเตอร์นะครับก็คือเลื่อนลงมาก็เจอเลยนะครับ สำหรับคาบนี้เนาะมีใบงานแผ่นเดียวตั้งใจเรียนนะครับเสียงดังเสียงค่อยใกล้จะจบแล้วนะครับในเรื่องของเสียงนะครับเร็วๆนี้จะขึ้นบทใหม่นะครับแล้วก็จะมีการสอบด้วยเนาะในคาบถัดไปนะครับจะมีเก็บคะแนนนะครับ คาบนี้มีใบงานแผ่นเดียวเนาะตั้งใจเรียนทบทวนความรู้นะครับเก็บงานทำงานให้เรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่ในคาบถัดไปนะครับสวัสดีครับ